สวัสดีครับอะไหล่แท้ Ford นะครับผม Ford Option Service หาดใหญ่นะครับผม วันนี้ก็มาส่งรถเป็น Mustang นะครับ 5.0 GT นะครับ ปกติเนี่ย รถ Mustang นะครับ ก็ด้านหน้าเขาจะยาวมากนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดอับนะครับ มองก็จะมองลำบากเวลาเราจอดนะครับ เป็นข้อเสียของรถสปอร์ตก็คือเกือบทุกรุ่นนะฮะจริงๆก็เกือบทุกรุ่น แต่ทีนี้ Mustang มันก็ยาวนะครับ เวลาจอดก็จะลำบากนิดนึงนะครับ คันนี้ก็มาเสริมเป็นกล้องช่วยจอดนะครับ ไม่ใช่ 360 องศานะครับ เป็นช่วยจอดก็คือตรงรุ่น Ford นะครับ Ford Sync 3 ทุกรุ่น หรือว่า 2.5 ทุกรุ่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานของกล้องตัวนี้ให้ดูนะฮะ เวลาเราจะ เข้าเกียร์เนี่ย เวลาเข้าเกียร์ D เนี่ยครับ มันก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ กล้องหน้านะครับ รุ่นนี้นะครับ เข้าเกียร์ D มาแล้วนะครับก็จะเห็นภาพด้านหน้านะครับ อันนี้ผมตั้งไว้คือให้เห็นขอบป้ายหรือว่าขอบลิ้นกันชนด้านหน้านะครับ ก็เพื่อเวลาเราจอดมันก็จะได้แบบเห็นชัดๆนะครับ เข้าเกียร์ D นะฮะกล้องตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ D แล้วก็ขับไปประมาณสัก30 กิโลเมตร ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะทำงานนะครับ นะฮะ ส่วนถ้าเกินจาก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะตัดเป็นหน้าจอ sync ปกตินะครับ ก็คือโมดูลตัวนี้ก็จะมีข้อดีก็คือมีกล้องข้างๆมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เราเจาะฝังไว้ด้านข้างซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตรงข้างนอกให้อีกทีหนึ่งว่า เราเจาะฝัง ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตีไฟเลี้ยวให้ดูครับตีไฟเลี้ยวนะครับ กล้องด้านขวานะครับก็จะมีมุมแคบๆอยู่ด้านขวานะครับ เวลาเราจอดเนี่ยก็จะเห็นง่ายขึ้นนะครับ เห็นชุดเห็นล้อเห็นข้างๆนะครับ ผมหมุนล้อดูนะครับ อันนี้มาข้างขวานะครับข้างขวาเราหมุนล้อเราก็จะเห็นนะครับ มาข้างมา สลับมาก็จะเห็นอีกข้างหนึ่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ทำงานตอนเวลาเราตีไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวาเอาไว้ดูข้างๆรถนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ทำงานไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ช่วยจอดนะครับ หรือว่า ประชิดคันด้านหน้านะครับ ก็เป็นประโยชน์ที่ Mustang สามารถเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดบอดนะครับ จริงๆ หลายๆคนก็บ่นกับผมเยอะนะครับว่า Mustang มันจอดยาก <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็มาหาอะไรที่ติดตั้งให้แล้วมันตอบโจทย์นะครับ ก็จบๆนะครับคันนี้ก็ทำหน้าจอเรือนไมล์ IPC นะครับ ก็เต็มรูปแบบเป็นรุ่นใหม่ด้วย นะครับ ก็สังเกตดูก็เรือนไมล์เป็น 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ จาก 260 ครับผม ก็เป็นหน้าตา welcome เรือนไมล์รูปแบบใหม่นะครับ ผมดับเครื่องให้ดูนะฮะ แล้วก็ลองสตาร์ทดูใหม่ นะครับผม ก็มีเป็น ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นรถ Mustang ขึ้นมานะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ส่งรถนะครับเป็น Mustang เดี๋ยวไปรีวิวตัวการติดตั้งกล้องด้านหน้านะครับ ว่าจะติดตั้งในรูปแบบไหนในจุดไหนกันบ้างนะครับ ก็ตรง Mustang นะครับใครที่ใช้ Mustang อยู่ ก็ลองดูนะครับผม